สวัสดีครับ พบกับผมรายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ด วันนี้เราชาวคณะ บุญเสริมสิริมงคลแหม่ นะครับ เห็นเส้นทางวิ่งไปวิ่งไป เรา มาทำบุญกันที่ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ วัดขวาง วัดขวางนะครับ หลวงพ่อท่านมีเมตตามาก นะครับ ก็นี่แหละครับ พบ บัณฑิตเป็นเพื่อนนะครับ ก็ได้ความโชคดี <laughs> ความสบายใจ พากันทำบุญไหว้พระนะครับ ขอบคุณ อาจารย์หมูกิติภพนะครับ แหมแก เก่งจริงๆนะครับ เก่งจริงๆ ก็ได้ความโชคดี <laughs> ความสบายใจ พากันทำบุญไหว้พระนะครับ ขอบคุณ อาจารย์หมูกิติภพนะครับ แหมแก เก่งจริงๆนะครับ เก่งจริงๆ ก็ ไป ได้มาที่นี่นะครับ บรรยากาศที่เราขับรถผ่านมานี่ต้องบอกว่า นาข้าวสวยขจี นะครับ เขียวขจีสบายใจมากๆนะครับ เลี้ยวเข้ามา ก็เห็นต้นตาลนะครับ ซึ่งกรุงเทพหรือว่าใกล้เคียงก็ไม่ค่อยมีให้เห็นแล้วนะครับ ต้องไปเพชรบุรีแล้วมั้งนะ ถึงจะเห็นเยอะๆ ครับ ก็มาที่นี่ครับ วัดขวาง ย้ำเลยครับ ย้ำเลยครับ วัดขวางจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เข้ามา โอ้โห วัด สวยงามเก่า นะครับศาลาที่เราขึ้นมาถวาย สังฆทานถวายเทียนนะครับ ถวายปัจจัยร่วมกันเช่าพระ นะครับ ทำบุญขอเป็นสิริมงคลเปลี่ยนไปนะครับ เป็นสิริมงคลก็คือหลวงพ่อเงิน รุ่นปืนแตกนะครับ อ่า กุมารทองนะครับ แหม กุมารทองน่ารักมากนะครับ แก้มบุ๋ม กุมารทองแก้มบุ๋มนะครับ แล้วก็ วัดเขาต้องการปัจจัยชัยทาน ปัจจัยและการสนับสนุนเพื่อบูรณะปฏิสังขรณ์วัดอีกจำนวนมากทีเดียวนะครับ ผมมองไปเห็น พื้นพื้นศาลาที่เป็นไม้ศาลาไม้ที่เราขึ้นมาเนี่ย เขาเอาเชือก ผูกไว้ไม่ให้เดินไปนะเดี๋ยวตก เพราะว่าตรงนั้นผุนะครับ ไม้ผุ ครับ ก็ เห็นแล้วทุกบาททุกสตางค์ของเราเกิดประโยชน์ใน วัดแห่งนี้วัดขวางแน่นอนขวางแน่นอน นะครับ เมื่อเรามีศรัทธานะครับ มีปัจจัย มีกำลังปัจจัย และเราเข้าใจว่าเป็นบุญกุศลทั้งนั้นนะครับ เราจึงพากันมาที่นี่นะครับ อย่างทำบุญโดยทุกคนทุกท่านพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าแฮปปี้มีความสุขมาได้ถูกใจมากๆนะครับ ทุกคนบอกมาได้ถูกใจมากๆ ขอบคุณอาจารย์หมูนะครับ ขอบคุณเวลาดีๆ สิ่งดีๆ นำพาเรามาทำบุญสร้างบารมีนะครับ เป็นสิริมงคลเสมือนเสียงสวดมนต์ของพระพรของพระได้ลอยมาตามอากาศนะครับ ให้เราได้สดับฟังในหูชื่นใจน้อมสาธุสาธุสาธุชื่นใจนะครับ ถ่ายภาพกันนะครับ ถ่ายภาพก็อย่างชื่นใจนำไปฝากลูกหลานลง เฟซบุ๊ก ลง YouTube หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เป็นการเผยแพร่ไปอย่างหนึ่งนะครับ ลูกหลานก็ได้เห็นโอ้นะ หรือว่าเพื่อนสมิธเพื่อนมิตรสหายต่างๆ ก็เห็นแล้วโอ้วัดเก่า แล้วก็ต้องการปัจจัยที่จะบูรณะปฏิสังขรณ์จริงๆนะครับ ก็ฝากไว้ครับ ผ่านมาตรงนี้นะครับ แวะมาที่วัดขวาง ทำบุญไหว้พระสวดมนต์เป็นสิริมงคลทุกท่านมีความสุขโชคดี คลิปนี้อาจมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อย ถูกใจกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันนะครับ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ